สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องหนึ่งที่หลายคนอาจจะกำลังรู้สึกอยู่ หรือเคยผ่านมาแล้ว คือความรู้สึกหมดใจกับงานที่ทำมาค่ะ เราได้รวบรวมข้อมูลมาจากหลายแหล่งเลยนะคะ ทั้งบทความ ทั้งข้อมูลสุขภาพ เพื่อจะมาทำความเข้าใจกันว่าไอความรู้สึกนี้มันคืออะไรกันแน่ แล้วมันเกิดจากอะไร
ครับ เป็นเรื่องที่พบได้บ่อยจริง ๆ ครับในยุคนี้
แล้วเราจะดูแลใจตัวเองยังไงให้ผ่านช่วงแบบนี้ไปได้บ้าง นี่คือเป้าหมายของเราวันนี้ค่ะ
การทำความเข้าใจมันอย่างชัดเจนเนี่ยเป็นก้าวแรกที่สำคัญมากเลยครับ
งั้นเรามาเริ่มกันเลยนะคะ พอเราพูดว่าหมดใจเนี่ยอาการแรก ๆ หรือความรู้สึกที่เราพอจะสังเกตได้มันเป็นแบบไหนคะ
ส่วนใหญ่เลยนะครับ มันจะเริ่มจากความรู้สึกข้างในก่อนครับ คือรู้สึกว่างเปล่าไปเลย
ว่างเปล่า
ครับ ไม่ค่อยยินดียินร้าย เฉื่อยชา เบื่องานมากๆ ไม่อยากตื่นไปทำงานเลย แบบแรงจูงใจมันหายไป
อืม
บางทีก็หงุดหงิดง่ายขึ้นด้วยนะครับ หรือรู้สึกเหมือนตัวเองไร้ชีวิตชีวา ไม่ค่อยผูกพันกับเป้าหมายเดิมๆที่เคยมี
แล้วมีอาการทางกายบ้างไหมคะ
มีได้ครับ บางแหล่งข้อมูลก็บอกว่าอาจจะมีปวดหัว นอนไม่หลับ หรือรู้สึกไม่สบายท้อง ปวดท้องอะไรแบบนี้ร่วมด้วยได้ครับ
โห ฟังดูแล้วมันมากกว่าแค่เบื่องานธรรมดาจริง ๆ นะคะ แล้วสาเหตุล่ะคะมันมาจากไหนได้บ้าง ทำไมเราถึงรู้สึกหมดใจกับงานได้ขนาดนั้น
มีหลายปัจจัยเลยครับ ที่น่าสนใจคือมันมักจะเชื่อมโยงกับภาวะที่เรียกว่า ภาวะหมดไฟในการทำงานหรือ Burnout Syndrome อะครับ
อ๋อ ที่ WHO รับรองแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ตัว Burnout เนี่ยมันเกิดจากความเครียดเรื้อรังจากงานที่ไม่ได้รับการจัดการที่ดีพอทำให้รู้สึกเหนื่อยล้าทางอารมณ์มากๆ มีทัศนคติลบต่องาน แล้วประสิทธิภาพการทำงานก็ลดลง แต่มันก็มีอีกภาวะหนึ่งที่คล้ายคลึงกันมาก อาจจะเรียกว่าเป็นระยะเริ่มต้น หรือสัญญาณเตือนก่อนก็ได้ คือหมดใจหรือที่เรียกว่า brown out ครับ
Brown out ต่างจาก Burnout ยังไงคะ
Brown out เนี่ยมันจะค่อยๆ สะสมนานกว่า Burnout ครับ คือคนที่เป็นอาจจะยังทำงานได้นะ ดูภายนอกอาจจะปกติ
อืม
แต่ข้างในคือแบบมันไร้ความกระตือรือร้นไปแล้ว แรงจูงใจหดหาย มองอะไรก็ติดลบไปหมด แล้วก็ลึกๆเนี่ยมีความคิดอยากลาออกอยู่ตลอดเวลา
อ๋อ
ถ้าเทียบง่ายๆนะครับ Burnout อะอาจจะเหมือนไฟที่มันมอดดับไปเลย แต่ Brown out เหมือนไฟที่มันริบหรี่ลงเรื่อยๆนะครับ ยังติดอยู่แต่ไม่สว่างแล้ว
เห็นภาพเลยค่ะ เหมือนไฟคนละสถานะกัน
ครับผม นอกจากเรื่องความเครียดแล้ว ปัจจัยอื่นก็มีอีกนะครับ อย่างเช่น การที่เรารู้สึกว่างานที่ทำมันไม่มีความหมาย
สูญเสียความภูมิใจในงานไป
ประมาณนั้นเลยครับ หรืออาจจะมาจากเรื่องในองค์กรเองก็ได้ เช่น กฎระเบียบที่มันหยุมหยิมยุ่งยาก หัวหน้าที่อาจจะไม่ค่อยสนับสนุน หรือรู้สึกว่างานที่เราทำมัน ไม่มีคุณค่าไม่ได้รับการยอมรับเท่าที่ควร
อืม
ซึ่งไอความรู้สึกหมดใจแบบนี้นะครับ บางทีมันก็ถูกจัดอยู่ในกลุ่มอาการที่เรียกว่า languishing หรือภาวะอ่อนล้าทางใจ
Languishing
ครับ คือมันไม่ใช่ซึมเศร้านะครับ แต่ก็ไม่รู้สึกสดใส มีชีวิตชีวา เป็นความรู้สึกแบบ เคว้งๆว่างๆอะครับ ซึ่งถ้าปล่อยไว้นานๆ ไม่จัดการอะไรเลย ก็มีโอกาสพัฒนาไปเป็นภาวะซึมเศร้าได้จริง ๆ ครับ
เข้าใจเลยค่ะ มันซับซ้อนกว่าที่เราคิดเยอะเลยนะคะ แล้วทีนี้พอเรารู้ตัวหรือเริ่มสงสัยแล้วว่า เอ๊ะ เรากำลังอยู่ในภาวะหมดใจหรือเปล่า มีแนวทางไหนบ้างคะที่เราพอจะดูแลตัวเองหรือฟื้นฟูพลังใจกลับมาได้บ้าง
เริ่มจากสิ่งเล็ก ๆ ที่เราพอจะควบคุมได้ก่อนเลยครับ อย่างการตั้งเป้าหมายเล็ก ๆ ในแต่ละวัน
เป้าหมายเล็ก
ครับ ไม่ต้องเป็นเรื่องงานใหญ่โตก็ได้ เอาเรื่องง่าย ๆ เช่น วันนี้จะพยายามออกไปเดินเล่นสัก 15 นาที หรือจะนอนให้เร็วขึ้น หรืออ่านหนังสือที่ชอบสักบทหนึ่ง
ๆอ๋อ
พอเราทำสำเร็จแม้จะเป็นเรื่องเล็ก ๆ นะครับ ลองให้รางวัลตัวเองดูบ้าง
ให้รางวัลตัวเอง
ครับ อาจจะเป็นของกินอร่อยๆที่ชอบ หรือให้เวลาพักผ่อนเพิ่มอีกนิดหน่อย การทำสิ่งเล็ก ๆสำเร็จเนี่ยมาช่วยสร้างความรู้สึกดีๆ ข้างในได้นะครับ มันช่วยสู้กับความรู้สึกไร้พลังได้ดีเลย
การปรับเปลี่ยนสภาพแวดล้อมหรือการพักผ่อนจริง ๆ จังๆ ก็น่าจะช่วยได้เหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับสำคัญมาก การได้ลาพักร้อนจริง ๆ จัง ๆ หรือแค่เปลี่ยนบรรยากาศง่าย ๆ เช่น สุดสัปดาห์ออกไปเจอเพื่อน ไปดูหนัง ทำกิจกรรมนอกบ้าน หรือแม้แต่ลองปรับกิจวัตรประจำวันเล็กน้อย ก็ช่วยลดความเครียด ลดความจำเจได้เยอะครับ
เหมือนให้สมองได้พักจากเรื่องงานบ้างนะคะ
ถูกต้องครับ แล้วก็การหาแรงบันดาลใจจากนอกงานก็สำคัญนะครับ เช่น ลองกลับไปทำงานอดิเรกที่เคยชอบ หรือใช้เวลากับคนที่เรารัก คนใกล้ชิด หรือแค่ได้ระบายความรู้สึกกับใครสักคนที่เราไว้ใจ มันช่วยเติมพลังใจได้ดีมาก แถมยังอาจจะได้มุมมองใหม่ๆ กลับมาด้วยครับ
เรื่องสุขภาพกายพื้นฐาน อันนี้ก็คงมองข้ามไม่ได้เลยใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ
การออกกำลังกายถึงจะเบาๆก็เถอะ มันก็ช่วยเรื่องสารเคมีในสมองช่วยลดเครียดได้จริง ๆ แล้วก็เรื่องการนอนหลับให้พอ เพราะว่าร่างกายกับจิตใจที่มันล้ามันก็ต้องการการพักผ่อนเพื่อฟื้นตัวจริง ๆ ค่ะ
จริงครับ อันนี้พื้นฐานแต่สำคัญมาก แล้วก็อีกส่วนคือการดูแลใจโดยตรงเลย อาจจะลองฝึกสติง่ายๆ ทำสมาธิสั้นๆ เพื่อลดความฟุ้งซ่านในแต่ละวัน
ฝึกสติ
ครับ หรือลองปรับมุมมองที่เรามีต่องานดู ลองหาแง่มุมดีๆ หรือคุณค่าเล็กๆ ที่เรายังพอสร้างได้จากงานนั้น เพื่อไม่ให้เราจมอยู่กับความคิดลบอย่างเดียว
แล้วถ้าปัญหามันมาจากตัวงานหรือสภาพแวดล้อมจริง ๆ ล่ะคะ
ถ้าแบบนั้นการสื่อสารก็จำเป็นครับ ลองคุยกับหัวหน้างานตรงๆ เรื่องภาระงาน หรือถ้าไม่ไหวจริง ๆ การขอความช่วยเหลือจากเพื่อนร่วมงานก็ไม่ใช่เรื่องผิดอะไรเลยครับ
อืม แล้วถ้า ถ้าลองมาหลายวิธีแล้ว มันยังรู้สึกว่าไม่ดีขึ้นเลย ยังหมดใจอยู่เหมือนเดิม อันนี้พอจะมีทางออกอื่นอีกไหมคะ
ถ้าถึงจุดนั้นจริง ๆ นะครับ อาจจะต้องถอยออกมามองภาพใหญ่ขึ้นอีกหน่อย
ภาพใหญ่
คือกลับมาทบทวนเป้าหมายระยะยาวในชีวิต หรือในอาชีพของเรา ว่างานปัจจุบันเนี่ยมันยังตอบโจทย์เราอยู่ไหม มันยังสอดคล้องกับสิ่งที่เราต้องการจริง ๆ หรือเปล่า
ทบทวนเป้าหมายชีวิต
ครับ แล้วถ้าคำตอบคือมันอาจจะไม่ใช่แล้ว การเริ่มวางแผนทางออกหรือ exit plan อย่างรอบคอบ ก็อาจจะเป็นคำตอบที่ดีที่สุด
Exit plan
ครับ คือต้องประเมินสถานการณ์การเงินให้ดี มองหาลู่ทางใหม่ๆ หางานใหม่ การมีเป้าหมายใหม่รออยู่ข้างหน้าเนี่ย มันช่วยสร้างความหวัง แล้วก็เป็นแรงผลักดันให้เราก้าวต่อไปได้นะครับ
ฟังดูแล้วก็เหมือนยังมีขั้นตอนมีทางไปต่อนะคะ ไม่ใช่ว่าตันไปเลย
ใช่ครับ ที่สำคัญที่สุดเลยนะ คือต้องไม่ลืมว่าการรู้สึกหมดใจ มันไม่ใช่ความผิด หรือสัญญาณของความอ่อนแออะไรเลย
ค่ะ
การที่เราจะขอความช่วยเหลือ ไม่ว่าจะจากคนรอบข้าง เพื่อน ครอบครัว หรือจากผู้เชี่ยวชาญอย่างนักจิตวิทยาหรือจิตแพทย์เนี่ย มันคือการดูแลตัวเองที่ถูกต้องและสำคัญมากๆนะครับ
ค่ะ
สิ่งสำคัญคือเราต้องใจดีกับตัวเองให้มากๆ ในช่วงเวลาแบบนี้ครับ
ค่ะ ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ ก่อนที่เราจะจบการคุยกันวันนี้ มีคำถามอยากจะทิ้งท้ายให้ลองกลับไปสำรวจตัวเองกันดูนะคะ นอกจากวิธีรับมือต่างๆ ที่เราคุยกันไปแล้วเนี่ย มีอะไรเล็ก ๆ แค่อย่างเดียว ที่เราพอจะลองทำได้ในสัปดาห์นี้ เพื่อช่วยให้เรารู้สึกเชื่อมโยงกับเป้าหมาย ความสุขหรือความหมายในชีวิตอีกครั้งได้บ้างไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็ก ๆ น้อย ๆ ในงานหรือนอกงานก็ได้นะคะ ลองหาดูเพื่อจะค่อยๆ ดึงพลังใจของเรากลับมาค่ะ